สวัสดีจ้ามาอีกแล้วมาอีกแล้ววันนี้ยายตาจะพาชมดอกไม้อีกแล้วนะเพื่อนๆมีเพื่อนๆคนหนึ่งก็บอกว่าให้ซูมให้ดูใกล้ๆหน่อยเดี๋ยววันนี้ยายตายังไม่ซูมนะเพื่อนๆ <laughs> ยังไม่ซูมวันนี้จะขอแค่ ชมสวนเฉยๆนี่ไก่ยายตาเห็นไหมไก่ <laughs> วันนี้ยายตายังไม่ซูมเพื่อนๆแค่พาเพื่อนๆมาชมเดินเล่นเดินเล่น เพราะมันหนาวเพราะว่าเยตาจะซูมคือว่าเยตาจะถ่ายให้ดูแบบนี้เนาะ ไปทีละดอกไปเรื่อยๆเลยมันต้องใช้เวลาเนาะมันหนาว เนาะให้มันแบบนี้แบบนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเยตาทำให้ดูใหม่เนาะ เพราะวันนี้มันแดดไม่ออกมันหนาว นี่ทิวลิปเยตาออกดอกแล้วนี่เริ่มบานแล้วเพื่อนๆแต่เหลือไม่เท่าไรเองนี่ เห็นไหม ตรงนู้นยังไม่บานเนาะ นี่ดอกนี้ ดูใกล้ๆมันก็สวยเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่วันนี้ลมมันแรงเพื่อนๆยายตาเลย ไม่อยากจะโอ้ยหนาวหนาวเมื่อกี้มันแดดออกพี่ยายตาเล่าให้ฟังแล้วเมื่อกี้น่ะเห็นไหม ไอ้นั่นน่ะ ลูกเห็บตก แดดออกอยู่แดดออกอยู่อยู่ๆก็ ลูกเห็บตกฝนไม่ตกนะแต่ลูกเห็บตก นี่ลมนี่ลมเมื่อกี้ตอนยายตาออกมาแดดมันออกนะพอยายตาออกมาลมดูมันสวยนะเพื่อนๆสวยจริงๆเลยโอ้ยสวยเกินคำบรรยายเหมือนอย่างที่พี่อึ้งบอกมานั่นแหละสวยจริงๆยายตาสวยเกินคำบรรยายยายตาก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วเพื่อนๆดอกเชอรี่นะเพื่อนๆบางทียายตาเคยบอกแล้วบางคลิปยายตาก็ไม่ได้บอกเนาะ เนาะยายตาว่าซากุระซากุระมันเป็นดอกของเชอรี่เพื่อนๆนั่น แดดออกเพื่อนๆ <laughs> แดดออกแดดออก <laughs> แต่มันไอ้นั่นมันเยอะเนาะอะไรเขาเรียกอะไรนะก้อนเมฆมันเยอะ ก้อนเมฆมันเยอะมันเลย เดี๋ยวก็แดดออกเดี๋ยวก็ <laughs> แดดออก เฮ้ยบ้า <laughs> ไปต่อเพื่อนๆวันนี้ยังไม่ซูมไม่ดูเนาะดอกไม้เพื่อนๆเดี๋ยว มันให้มันหายหนาวก่อน ยายตาพาเพื่อนๆเพื่อนๆอยู่เมืองนอกก็ ไอ้นั่นเหมือนกันนะเพื่อนๆวันหยุดเหมือนกัน วันหยุดเทศกาลโอสตอน อะไรที่มันเกี่ยวกับกระต่ายนะเพื่อนๆ ถ้าบ้านเขาบ้านไหนมีเด็กเขาก็จะ เอาไข่เอาอะไรมาซ่อนเอา ของมาซ่อนให้เด็กๆหากันในสวนอะไรอย่างนี้นะนั่นแหละ นั่นแหละ นี่เห็นไหมเริ่มบานแล้วนี่ ให้มันบานก่อนยายตาจะถ่ายให้ดูไหม นี่ยายตาแค่ ออกมา ชมเฉยๆ ตอนแรกยายตาก็คิดว่าจะมาซูมดอกไม้ให้เพื่อนๆดูนั่นแหละ เพราะว่ามีคนก็บอกว่าให้ยายตาซูมให้ดูหน่อยนี่ ดอกไอ้นั่นเพื่อนๆ มันคล้ายๆดอกเก๊กฮวยนะ ที่ยายตาว่าเอาไปทำน้ำผึ้ง เนาะ เห็นไหม เหลืองอารามเลยถ้าแฟนยายตาตัดหญ้าเพราะว่าไอ้ดอกไอ้นี่มันจะอยู่เตี้ยๆอย่างนี้นะถ้ามันยังไม่บานมันจะอยู่เตี้ยๆแต่ถ้าแฟนยายตาตัดหญ้านะมันก็ขึ้นมาสูงจะสวยมากเลยนะแต่ว่านี่มัน แฟนยายตาไม่ได้ตัดเนาะ เพราะว่ามันไม่เห็นหญ้านะมันเห็นแต่ดอกเหลืองๆสวย ธรรมชาติธรรมชาตินี่ บางคนก็ฉีดยานะดูนี่เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นกันไหมนี่ตาไม่โชว์หรอกดอกเชอรี่ ดอกเชอรี่มันเห็นหมดแล้ว สวยเนาะ สวยจริงๆเลยธรรมชาติบ้านยายตาธรรมชาติยายตาบอกแล้วแฟนยายตาไม่เคยฉีดยาในสวนน่ะ ที่ยายตาก็เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วว่า ฉีดยาฆ่าหญ้านะเพื่อนๆ เขาเอาไปพิสูจน์ดูแล้วขนาดเขาฉีดอะไรที่เขาไปทำเบียร์นะ สารมันยังตกค้างอยู่ในเบียร์เลยที่ก่อให้เกิดมะเร็งอ่ะนั่นแหละ ยาฆ่า หญ้านี่แรงนะเพื่อนๆโอ้ยสวยจริงๆอะทำยังไงยายตาจะถ่ายให้ดูข้างบนด้วยได้ เพราะว่า <laughs> ถ้าถ่ายข้างบนมันก็ไม่เห็นข้างล่างแต่ถ่ายข้างล่างมันก็ไม่เห็นข้างบนนะ เห็นหรือเปล่าเพื่อนๆยายตาไม่อยากจะพูดเดี๋ยวต่อไปมันจะมีดอกสีม่วงๆมาอีกสวยเหมือนกันนะ ปีที่แล้วมันอยู่แถวนี้แหละนี่มันนี่ เดี๋ยวมันจะขึ้นมา <laughs> มันเป็นไอ้นั่นทั้งนั้นเลยมันเป็นหญ้าทั้งนั้นเลยเนาะหญ้าแล้วมันก็ออกดอกมันเป็นนี่เห็นไหมเพื่อนๆที่แถวนี้นี่มันทั้งนั้นเลยเดี๋ยวมันออกมาเดี๋ยวจะตาถ่ายให้ดูดอกสีม่วงๆตอนนี้เป็นดอกสีเหลืองๆธรรมชาติเนาะเพื่อนๆเนาะแต่ก่อนนะโอ้ยที่เยตาแต่ก่อนเยตาไม่รู้จักใช้ มือถือนะไม่รู้ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่รู้จักทำอะไรเยตาก็ได้แต่โอ้ยสวยจังเลยสวยจังเลยคิดอยู่คนเดียวนะเพื่อนๆอยากให้ทั้งบ้านดูด้วยอะไรอย่างนี้ก็ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะเพิ่งมาปีที่แล้วน่ะที่เยตาทำ YouTube น่ะเพื่อนๆที่เยตาเคยเล่าให้ฟัง YouTube ยายตาทำยังไม่ถึงปีเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวครบ <laughs> เดี๋ยวครบปีมาฉลองกันนะเพื่อนๆเลยอีกประมาณ2 เดือนจะถึงปีเกือบ2 เดือน เดี๋ยว YouTube ยายตาครบ2 เดือนแล้วเรามาฉลองกันนะเพื่อนๆ <laughs> เห็นไหม เห็นไหมขนาดในภาพสวยขนาดนี้เพื่อนๆแล้วถ้า ของจริงจะสวยขนาดไหนนานโมอีก <laughs> มอง นี่ดอกนี้เนี่ยเดี๋ยวยายตาจะพาไปดูเดี๋ยว stop auto stop แบบ นั่นเพื่อนๆดอกมักโนเลียมักโนเลียข้างบ้านน่ะยายตาเคยปลูกแต่มันไม่ขึ้นบ้านยายตาน่ะอันนี้มันโอ้ยเป็นร้อยปีแล้วดอกบ้านเขานี่ต้นใหญ่นี่ยายตาซูมให้ดูนะ ยายตาเคยปลูกแหละบ้านยายตาแต่ว่ามันไม่ขึ้นมันขึ้นแต่หนูมันกินคุณหนูเขาชอบเนาะนี่เห็นไหมรั้วยายตาก็ เริ่มเขียวแล้วตอนยายตาตัดใหม่ๆเห็นเขียวไหมเพื่อนๆไม่เห็นมีเลยนั่นน่ะที่ตัดทิ้งไว้นี่มันเริ่มเขียวมาแล้วนี่เริ่มมาแล้ว เนาะ นั่นแหละโอ้นี่ เห็นไหมเห็นไหมนี่ โอ้ยเพราะมันสวยอย่างนี้เลยยายตาตึงถ่ายซ้ำๆซากๆเนาะ เพื่อนๆนี่อันนี้ก็เห็นไหมต้นสองต้นนี้ตอนมันร่วงอะ ตอนมันก่อนจะร่วงมันก็ใบเป็นสีเหลืองเหลืองติดตามว่ายายตาไปเรื่อยๆแหละเพื่อนๆเดี๋ยวจะเห็นอะไรแตกต่างหลอกให้เขาติดตาม <laughs> ติดตามไว้เรื่อยๆนะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆจะเห็นอะไรแตกต่างเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเมืองไทยนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่บ้านยายตาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะนี่เดี๋ยวเชอรี่เดี๋ยวจากขาวเดี๋ยวจะเป็นเขียวจากเขียวเดี๋ยวก็จะเป็นแดง <laughs> นี่วันนี้ฝนตกแต่ตกไม่เยอะหรอกเพื่อนๆแต่ตกนิดเดียวดู นี่ที่ มันเริ่มขึ้นแล้ว <laughs> ไม่ใช่ผักนะ <laughs> หญ้าหญ้าหญ้า เดี๋ยวจะพรวนอีกที นี่สตรอเบอรี่ตะก็เริ่มสวยแล้ว นี่มันเป็นพันธุ์เตี้ยๆไม่ใช่พันธุ์สูงนี่พันธุ์สูงเพื่อนๆนี่ พันธุ์เตี้ยๆแต่ลูกมันหวานยายตะก็เลยปลูกพันธุ์เตี้ยๆเนาะ นั่นแหละนั่นแหละ หนาวหนาวหนาววันนี้ว่าจะมาถ่ายซูมดอกไม้ให้เพื่อนๆดูแต่ว่ามันสวยเหลือเกิน <laughs> สวยสวยไม่รู้จะบรรยาย <laughs> สวยไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงแล้วเพื่อนๆ เนาะนี่เห็นไหมเดี๋ยวจะถ่ายดูยายตะนิดนึง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยคอหัก <laughs> คิดถึงคิดถึงคิดถึงโอ้ย ยายตาว่าจะพาเพื่อนๆโชว์หน้ายายตาเดินไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันไม่สวยมันใช้กล้องหลังถ้าเราใช้กล้องหลังมันจะสวยเนาะเนาะ เนาะ ถ้าเราใช้กล้องหลังอย่างนี้ยายตาได้เห็นใช่ไหมแต่ ถ้าใช้กล้องหน้ายายตาก็เห็นแต่หน้ายายตาไม่ต้องไปเห็นหรอกหน้ายายตาเนาะ <laughs> เฮ้ยเนาะเนาะเนาะ เอ้ยนี่ ยายตาจะ ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆก็ยายตาคิดถึงเพื่อนๆไงยายตาก็แค่ออกมาถ่ายซ้ำๆซักๆให้ดูเนาะ ทำงานก็ทำไม่ได้วันนี้ทำแล้วยายตาแกะวอลนัทในบ้านเนาะใครว่าไม่ทำก็ทำอยู่ นะ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูก็ทำงานเหมือนกัน <laughs> ใครว่าไม่ทำโอ้ย เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวยายตาจะ เหมือนที่ยายตาจะ เล่าให้ฟังแหละเหมือนที่เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวยายตาจะไป ทีละดอกเนาะทีละดอกอย่างนี้ แล้วก็ไปถ่ายทีละดอกให้เพื่อนๆดูเนาะ เดี๋ยวยายตาขอโอ้ยดอกไม้บ้านยายตาเยอะ บ้านยายตาน่ะดอกไม้เยอะผลไม้เยอะ แล้วก็อะไรอีกเยอะหญ้าเยอะ <laughs> ดอกไอ้นั่น ดอก ลูกแพรอันนู้นกับบานแล้วนู่น จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆเนาะแค่นี้แหละ ไร้สาระ ไม่ไร้สาระหรอก เพราะว่าเยตาเคยบอกแล้วว่าเยตาถ่ายแบ่งให้ เพื่อนๆดูนะคนไหนที่ไม่เคยได้มาเนาะคนอื่นที่เขาเคยได้มาแล้วเขาก็ว่าเยตาไร้สาระนั่นแหละเหมือนคนบ้าอะไรเนาะ แต่เยตาก็ ยังไงอะบางคนเขาไม่เคยมาเนาะคนไหนที่เขาเคยเห็นแล้วก็ผ่านไปเนาะแต่คนไหนไม่เคยเห็นเยตาก็อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆเห็นเนาะ เหมือนยังว่าเยตาว่า ทำอะไรโชว์ทำอะไรกินทำสูตรโน่นสูตรนี่เยตาทำไม่เป็นนะเพื่อนๆ <laughs> เยตาไม่มีสูตรเยตาบอกแล้วเยตาไม่มีสูตรแล้วเยตาก็ไม่ได้ ลอกเลียนสูตรใครเยตามั่วมั่วเอา <laughs> มั่วมั่วตะมั่วมั่วมั่วสักอย่าง เฮ้ยสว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 ยจริงๆสวยจริงๆ สวยเกินคำบรรยายเนาะ สวยไปสวยมาก็สวยเหมือนคนไทยนั่นแหละ <laughs> คิดถึงคิดถึงคิดถึงจ้าโชคดีปีใหม่โชคดีปีใหม่เดินทางปลอดภัยนะเพื่อนๆเล่นน้ำเผื่อเยตาด้วย จ้าคิดถึงคิดถึง ไหนล่ะโอ้ดีนี่เห็นแล้ว